สวัสดีครับสวัสดีพ่อไสว
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
นะครับผ
ะ
สวัสดีครับทางช่องนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวยดวงพารวย
ม ครับครับผม
เอฟซีทุกทุกท่านนะครับ
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาหาคุณพ่อที่บ้านก็คือว่าหลังจากสงครามนี้ก็เริ่มสงบสงบแล้วนะพ่อเนาะ
สงบแล้ว
ดีดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือทางครอบครัวของคุณพ่อนี่ก็ได้พากันอพยพมาอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมพ่อ
อบอบมาแล้ว
อ๋อก็คือครอบครัวคุณพ่อนี่อพยพไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าคุณพ่อนี่อยู่เฝ้าบ้านใช่ไหมพ่อ
อยู่ฟาวานแล้วไปว่าไรหรอก
อืม ครับ ห่วงบ้านเนาะพ่อเนาะ
แม่นมัน ยันพวกลักเล็กขโมยหน่อยเนาะ
ครับ ทำบังเกอร์ไว้หรือยังพ่อ
ทำไปแล้ว
อืมครับครับผม
ทำไปเกือบทุกบ้านละทำไปเกือบทุกบ้านละเดี๋ยวนี้
ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าบ้านของคุณพ่อเนี่ยติดติดติดเลยพ่อห่างจากเขมรกี่โลพ่อจากนี่ไปเขมรเนี่ย
ประมาณมันกี่สิบกว่าอยู่รอกวางไง
ก็คือข้ามเขาไปถึงเลยใช่ไหมพ่อ
แม่น ลงลง
อืม
ลงหนาผาหนาผาที่แรกบ่แมนไปหนาผาตัวที่สองหมดยังแมน
ครับ
ฝากเขาไปอีก
ก็ถือว่าไม่ไกลเลยนะครับผมก็คือบางทีลูกกระสุนนี่ลอยข้ามหัวบ่อยเลยใช่ไหมพ่อ
ลอยอยู่หันก็ได้
อืม
<laughs> ลอยไปตกฝนแถว
ครับ
จะเริ่มประเกียรติ
ครับผม ยังไงก็อยากให้สถานการณ์มันสงบ ไวๆนะพ่อเนาะจะได้อยู่แบบสบายใจ นะครับ
บ่ว่าแล้วมันบ่ได้พะวงหน้าพะวงหลังเนาะ
ครับ
ห่วย เสียงปืน ดังตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนาะตีสี่กูมือกูมือละช่วงว่างหัน แต่วันที่ยี่สิบสี่นะ
ครับเสียงมันดังมากเลยไหมพ่อเสียงปืน
ดังดัง
อืม
ได้ยินดังแล้ว
อืม
ตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ย
ครับ อ๋อวันนี้ก็มาตามแนวทางสูตรบนนะพ่อเนาะ
อืมปวด
รอบก่อนทัวร์สัมภาษณ์ก็เลยบอกคุณพ่อว่าจะมา สัมภาษณ์คุณพ่อต่อโค้งสุดท้ายที่บ้านเนาะมาเอาสูตรบนที่บ้านของคุณพ่อนะครับแต่สูตรล่างปล่อยไปแล้วใช่ไหมพ่อ
อืม ปล่อยไปแล้วสี่ตัว
แล้วก็ ครับผมแล้วก็มาเอาตัวเน้นให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับเด่นบนเด่นล่างแยกบนล่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วไอ้ตัวนี้เป็นสูตรใหม่หรือสูตรเก่าพ่อ
ค่ะ
เป็นสูตรสูตรเก่ากับ เป็นสูตรเก่านะแต่ว่าหันมาอัน ปรับใหม่
ครับ เป็นสูตรเก่าแต่ว่าคุณพ่อมาปรับปรุงเพิ่มใช่ไหมพ่อ
เก่าปรับใหม่ แม่น
อืม ครับแล้วคุณพ่อได้ทำย้อนหลังดูไหมพ่อ
ทำอยู่
อ๋อทำย้อนหลังมาถูกมากี่งวดพ่อสูตรนี้
สูตรบนบ่
ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อหรือว่ายังไงครับ
มันสิบสิบงวด แต่ว่าล่างนั้นล่างนั้นตั้งแต่ปีใหม่หมดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นสูตรเก่าแต่ว่าบ่ได้เอามา
ครับ ก็คือทำย้อนหลังดูเนี่ยมันก็เดินดีอยู่ใช่ไหมพ่อ
เดินดีอยู่
อ๋อประมาณประมาณสิบงวดใช่ไหมพ่อ
เออสิบ ตั้งแต่ปีใหม่พุ่นล่ะ ตัวล่างนะสูตรล่าง
อ๋อ ครับ สูตรล่างก็คือเดินมาตั้งแต่ปีใหม่เลยเกินสิบงวดอย่างแน่นอน
แม่น อืม
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่ได้เอามาเนาะ
ครับครับพ่อแต่ว่าเราไม่ได้เอาลงเนาะ
แม่น
ครับก็คืองวดนี้เป็นงวดแรกเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณพ่อทำย้อนหลังไปมันเดินดีพอลงช่องแล้วมันจะถูกไหมอย่างนี้นะพ่อเนาะ
มันจะเป็นจั่งใด จังว่าอั่นติ
มารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมเอา นะครับ ก็คุณพ่อปล่อยเลขล่างทำไมเลขบนกับเลขล่างไม่เท่ากันนะครับพ่อ
เลขล่างเลขล่างมันหน่อยๆกว่าอยู่เลขบนมัน งวดนี้มันได้หกตัวว่ะ
ครับ
คันสิตัดก็เสียดายนะว่าหยังดอก เสียดาย
อืมถ้าตัดก็กลัวตัดโดนตัวที่มันออกอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืม แต่ว่าคุณพ่อก็มีตัวเด่นตัวเน้นให้ใช่ไหมพ่อ
เออเด่นมีอยู่สองตัวเลขบน
ครับ
มีแปดสี่กับสองห้า ตัวตัวตัวเด่นมันตัว
ครับผม
ตัวมากแห้ง
ครับ มี แล้วคุณพ่อได้ตั้งชื่อสูตรตัวนี้ไหมพ่อว่ามีชื่อสูตรว่าอะไรอย่างเงี้ยพ่อ
บ่ค่อยบ่ได้ตั้งนะมีแต่ว่าบนเลยเนาะ
สูตรบนสูตรล่างอย่างนี้นะพ่อเนาะ
เออแม่นบนบนล่าง
สูตรสองตัวบนล่าง
แต่ว่าหกตัวนี่ก็ มันบ่ได้กลับดอก
ครับ
เออมันบ่ได้กลับ
ครับ
มันถ้าไปกลับมันก็สิหลายตัวเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันมันตามสถิติมันก็บ่มันก็บ่มีตัวกลับจักเทื่อดอกล่างคือกัน
อ๋อออกออกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
แม่นตรงๆเลย
อ๋อ ครับ
หรือว่าไผอยากกลับหน่อยๆ
เออ
ก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
กลับก็ได้แล้วแต่ดูพินิจของท่านผู้
เออก็แล้ว
อืม
ชมเลย
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี
ครับผมถ้าคิด
แต่ว่าตรงๆนี้ถ้าว่ามันมาตรงๆนี้ถือว่ามีไม่หลายคู่นะคะ
อืมประหยัดงบให้ เอฟ ซี ได้เยอะนะครับท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่ที่คุณพ่อทำขึ้นมาปกติเลขบนกับเลขล่างไอ้สูตรสูตรตัวเก่าของคุณพ่อเนี่ย มันจะเลขมันจะได้เท่ากันนะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าตอนนี้บนมันได้เยอะกว่าเพราะมันเป็นสูตรตัวใหม่นะครับท่านผู้ชมสูตรปรับปรุงเนาะ
อืมเพิ่นได้หกตัว
แล้วตอนนั้นเนาะแอดมินตอนที่โทรมาขอสูตรล่างของคุณพ่อน่ะคุณพ่อบอกว่ามีสูตรสามตัวทำใหม่ด้วยใช่ไหมพ่อ
เกิดสามตัวทำใหม่อยู่
มันไม่ใช่สูตรหกตัวมาสามตัวใช่ไหมครับพ่อ
บ่บ่
อ๋อเป็นสูตรมาใหม่
ก็สูตรใหม่สูตรอันนี้ละนี่ ที่หกตัวนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่า หลักร้อย ก็เอาสามตัวเฮาหลักร้อยไปใส่จังซั่นนะ
ครับ
ค่ะ
สามตัวเอาหลักร้อยไปใส่อ๋อเอาไปใส่สองตัวที่ได้มาหกตัวสูตรบนนี่ใช่ไหมพ่อ
อืม แม่นแม่นก็เขียนไว้อยู่นี่ สองสองแปดสี่วะ คันสามคันมักสามตัวนะสองแปดสี่กับหกสองห้า
ครับอ๋อใส่ไปตัวเน้นเลยใช่ไหมพ่อ
แม่น
ถ้าสามตัว
อืม
ถ้าใครอยากได้สามตัวสูตรบนของคุณพ่อก็คือเอาสอง มาใส่กับแปดสี่แล้วก็เอาหกมาใส่กับสองห้า
แม่น
อืม
หกสองห้ากับ
ครับ
สองแปดสี่
ครับ
ค่ะ เป็นตัวเน้นพร้อมเนาะค่ะเนาะ
สองตัว เออเออกับตัวเน้นนั่นละ
ค่ะ
ครับ
ตัวนั้นก็เป็นตัวกันตัวรอง
ค่ะ
ครับ สมมุติท่านผู้ชมอยากได้เลขสามตัวของคุณพ่อเป็นสูตรบนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลงแยกไว้ให้ก็ได้เนาะ สองแปดสี่ เดี๋ยวจะเขียนใหม่ก็ได้ เขียนเป็นเลขสามตัว
เขียนใหม่ก็ได้
สองแปดสี่กับหกสองห้าเป็นสูตรสามตัวนะครับ แล้วได้ทำย้อนหลังดูไหมพ่อสูตรสามตัว
ทำอยู่
มัน มัน มันถูกสามตัวไหมครับพ่อ
อืมถูกสามตัวอยู่
อ๋อ ครับ ครับผม โอเคเนาะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่ได้เอามาลง
มันหันกับแปดน้องหันแปดเนาะ
ครับ
แปดหาสอง
ครับ
อืม
วันนี้ลักลอยมีสองกับหก
ครับ หลักร้อยมีสองกับหก งวดก่อนหลักร้อยมีแปดใช่ไหมพ่อสูตรตัวนี้
มีแปด
ครับ
อ๋อ งวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าสามตัวอยู่เนาะค่ะพ่อ
เข้าอยู่
อื
อ๋อ
ม ครับ ครับผม ก็คือคุณพ่อในสูตรไหนที่ว่ามันไม่เดินแล้วก็ตัดทิ้งไปใช่ไหมพ่อ
อืมตัดทิมแล้ว
เข้ามาส่งของหรือเปล่า
แม่นก็ดี
สูตรไหนไม่เดินก็ตัดทิ้ง ก็คือว่าจะปรับปรุงสูตรมาใหม่แล้วก็เลือกสูตรที่มันเด่นๆขึ้นมาใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
อืม
ตัวเก่าตัวเก่ามันถ้ามันผิดเป็นสองงวดสามงวดก็คือบ่เอาเลยนะ
ครับ ก็คือสูตรคุณพ่อเนี่ยเวลามันเดินดีมันจะเดินแบบติดๆ แต่ว่าเวลามันหลุดมันก็หลุดติดๆเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
คันได้รูดก็รูดยาวเลย
ครับผม แต่อันที่หลุดสามงวดขึ้นไปนี่ก็คือทิ้งเลยไม่เอาเลยนะพ่อเนาะ
<laughs> โอ้ เต็มเลยแล้ว
อืม <laughs> วิ่งไปแล้ว หลังจากปล่อยเลขชุดชุดล่างมาแล้วฝันดีไหมพ่อ
ฟันก็จำบ่ค่อยได้หรอก
มีคนรับ
มีคนอยู่นะ
อยู่หันละ
อ๋อ แล้วชุดเต็มของคุณพ่อสูตรบนมีตัวไหนบ้างคะพ่อ
มีศูนย์ห้าสองห้าแล้วก็สี่ห้าหกศูนย์แปดศูนย์แปดสี่
ครับ
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อจับ จับสามตัวให้สองคู่เนาะค่ะเนาะ
จำให้สองคู่เอาตัวเด่นเด่น
ตัวตัวใดก่อนค่ะพ่อ
ครับ
สองแปดสี่กับหกสองห้า
หกสองห้า
อ๋อ
โอ้เลข
อันนี้เป็นชุดบน ชุดเต็มนะคะ
เออ เลขสวยอยู่นะ สองแปดสี่หกสองห้า
ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้ตัวที่คุณพ่อเน้นให้เนาะ นะครับ
สองห้ากับแปดสี่
ครับ
สามตัวกับสองสองแปดสี่กับหกสองห้า
อืม ครับ เด่นล่างก็คือเน้นไปที่ห้าเก้ากับห้าเจ็ดใช่ไหมพ่อ
แม่นเน้นสองตัวห้าห้าเก้ากับห้าเจ็ด
ครับ
อืม แต่ว่าตัวรองก็มีสองสี่กับห้าสี่แม่นบ่ค่ะ เลขชุดล่าง
แม่น
ชุดล่างนี่มีบ่หลายตัวเนาะค่ะ
บ่
มีแค่สี่ สี่คู่
สี่สี่คู่
อืมก็คือที่ผ่านมาไอ้ตัวที่มันถูกสูตรอันนี้คุณพ่อเนี่ยมันถูกตรงๆใช่ไหมพ่อ
ตรงตรง
แล้ว
บ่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 มีกลับจักจักเทื่อดอก
อืม
ครับ แล้วล่างนี่มันมันมาออกบนไหมพ่อเคยไหมครับ
อืมบ่เคย
อ๋อล่างก็คือล่างเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
คือลางคือลางเลย
โอ
อ๋อ
้
ล่างออกล่างบนออกบนก็โอเคอยู่เนาะมันจะได้ไม่ต้องแบบกลับมันจะได้ไม่ต้องคูณอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ลงทุนหลายเนาะ
เพราะว่าแล้วก็มันหลายตัวมันก็คูณเนาะ
อืม ครับเพราะว่าปกติคุณพ่อเวลาทำคุณพ่อทำสูตรคุณพ่อจะชอบคำนวณย้อนไปดูว่ามันถูกมากี่งวดกี่งวดงี้เนาะ คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ย้อนกลับไปดูว่ามันเข้ามากี่งวด
นี่แล้วนี่ นี่ลองเบิ่งตั้งแต่ผลตั้งแต่ปีใหม่มาเลยเนาะ
สิบห้างวดใช่ไหมพ่อ
สิบห้างวด
อืม ก็เดินดีนะคะ
งวดน้องห่างกับหาศูนย์เนี่ย หลักสิบมันสิได้สองตัวนะ
ครับ
หลักสิบมันสิได้งวดว่างหันมันได้หากับแปด
ครับ
นี่หลักหน่วยหลักหน่วยหาตัว เขาก็
อ๋อ
จับใส่กัน
ห้ากับแปดหลักหน่วยมีศูนย์ห้าศูนย์ตรง
เมียน ตัวนี้คือกัน
ๆครับ
ตัวนี้ก็สองหก
อ๋อสองหกตรงๆเลยอ๋อ
อืมตัวนี้คือกันตัวนี้ก็เก้าหนึ่ง
ก็คือสิบมา สิบมาตรงหน่วยมาตรงเนาะพ่อเนาะ
แม่น เพราะว่าหลักสิบมันสองตัวนะ
ครับ
มันก็ถือว่ามันเดินดีอยู่ แต่ว่างวดนี้มันได้สองกับหา
สองกับห้า
เออสองกับหา แล้วก็จังว่าเอาสองสี่
อืม
แล้วก็หาเจ็ดหาเก้าเพราะงวดนี้ สูตรคู่ขี้ ว่าขี้นะ
อืม ครับครับผม
งวดก่อนงวดก่อนเพิ่นว่าขี้คู่ขี้คู่ก็มาหาศูนย์อยู่
อ๋อ
ครับ
งวดนี้ว่าขี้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 ก็เลยจับหาเจ็ดหาเก้า
โอ้ขี้ขี้ก็เลยห้าเจ็ดกับห้าเก้าเป็นขี้ขี้ใช่ไหมพ่อ
เออ ตัวสองสี่กับหาสี่นี่ก็ เอากันไว้นะ
แล้วแล้วขี้ขี้มันมีตัวอื่นอีกไหมพ่อ
ค่ะ
นอกจากห้าเจ็ดกับห้าเก้านี่พ่อ
บ่มีแล้วมันก็มีแค่นี้เนาะเลย
อ๋อขี้ขี้มีแค่ห้าเจ็ดกับห้า
อืม
เออเออมีเจ็ดกับเก้าเนี่ยหลักหน่วยมีเจ็ดกับเก้าหลักสิบ
เก้า
ค่ะ
อืม
มีห้า
ครับ
ขี่
ครับ
ขี่ขี่ เมื่อก่อนก็ขี่คู่แม่นบ่
ครับ
ขี่คู่ก็คือห้าศูนย์ห้าแปดตอนนี้เมื่อก่อนเนาะ
อืม
เขาดีอยู่ แต่เบื้องงวดนี่มันจะเก่าบ่เอาเอาเอาออกช่องมันจะเก่าบ่
ครับครับผม ครับ
ขั้นเก่าก็ถือว่าเอาสูตรนี้เอาไปเรื่อยๆเลย
สูตรนี้ใช้ได้นะพ่อเนาะ
ค่ะ
เออ
ถ้าเกิดงวดนี้เข้าดีอีก
เนี่ย
ถ้าเกิดงวดนี้มาตรงๆก็จะ
อืม
ตามไปเรื่อยๆจนถึงปีใหม่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ปุ่นแล้ว
ครับผมเพราะว่าสังเกตเวลาสูตรคุณพ่อเดินดีเนี่ยเดินเป็นเจ็ดแปดงวดซ้อนเนี่ยนะท่านผู้ชมเนาะคนที่เคยตามแนวทางคุณพ่อนี่จะรู้ดีว่าเวลาเดินนี่เดินติดๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่มันพลาดไปก็เลยแบบหยุดออกไปขณะหนึ่งนะพ่อเนาะ
ตั้งไว้โอ้เสียดาย
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือกลับมาออกแล้วนะครับได้สูตรใหม่มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าสอง สองกับห้านี่ไปวิ่งได้เลยแม่นบ่คะพ่อ
วิ่งเลยเลยสองกับหาวิ่งล่างเลขมันเป็นเลขล่างเนาะ
ค่ะ
สิบ
อืม
สิบลักสิบเลยละสองกับหา
ครับสองกับห้าวิ่งล่างหลักสิบด้วย สองกับห้าวิ่งล่างหลักสิบนะครับ
สิบมีสองมีห้าหลักหน่วยมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่
ครับ
หลักหน่วยหลักหน่วยหาตัวนะ
ครับ
หาตัวทุกงวดนะหลักสิบสองตัว เห็นว่ามันเดินดีก็เลยเอามาประกบกัน
ครับ แล้วถ้าถ้าวิ่งบนวิ่งตัวไหนพ่อ
วิ่งบนบ่ วิ่งบนก็ วิ่งศูนย์แล้วงอนเนี่ย วิ่งศูนย์วะ
อืม ครับ
วิ่งศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสองเพราะว่าตัวมัก
อืม ศูนย์กับสอง
ตัวมักอีนี้คือสองห้า
ครับสองห้า
กับสอง กับสองแปดสี่
หกสองห้า นะครับ เลขคุณพ่อเนาะอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายตัวมาเนี่ยก็วันที่
สิบสอง
สิบสอง
ครับ
สิบสองแล้ว
สิบสอง นะครับแต่ถ้าว่ารอลุ้นงวดนี้ถ้ามันไม่เดินยังไงก็อาจจะได้เปลี่ยนสูตรใหม่ใช่ไหมพ่อ
บ่บ่บ่ท่านได้เปลี่ยนดอก
สูตรนี้
เออ
ก็ยังโอเคอยู่นะพ่อเนาะ
แม่น คิดว่าสิเดินอยู่นะวันนี้ก็ได้เพราะว่าหันกลับมาเต็มๆอยู่แล้ว
อืม ครับเพราะว่างวด
บ่บ่มันบ่เคยผิดจักเทื่อเนาะ
ครับ
เลขสูตรเลขล่างไง
ทำย้อนไปมันตรงๆทุกงวดนะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
อัน สิบบนสิบบนงวดนี้เพิ่นว่าคู่
ครับ
มันแปดมันว่าแปดเป็นคู่งวดก่อนว่าขี่ขี่ก็มาหาสอง
ครับ
ค่ะ
คือนี่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งตั้งแต่ผลคือการอ่านเนี่ยมันก็ ผิดแค่สองงวดน้องนี่ก็ตลอดเลย
อ
อืม
ื มอ๋อสามตัว
เออ
ผิดแค่สองงวดที่เหลือถูกติดติดเลย
บ่คู่เออบ่คู่คือคู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ประมาณสิบงวดได้ป่ะพ่อนะสามตัว ที่ทำย้อนหลังดูนะพ่อเนาะ
เนี่ย
เจ็ดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดเจ็ด ห้าหกสามหกแปดเจ็ดป่ะพ่อ
เอา เออบนบนตัวเอาเอาตัวนี้ตัวหนึ่งมาประกบ
อ๋อครับครับผม โอ้มันถูกติดติดเลยบนกับล่างที่คุณพ่อทำดูเนาะ
บัดนี้หน่วยบน หน่วยบนก็มันก็มีแค่นี้มีสามสามตัวไหนได้งวดนี้
ครับ
มีศูนย์มีหนึ่งมีห้างวดว่าหันเจ็ดแปดสองมันก็มาหาสองเงินบ่
ครับ
หลักหน่วยแม่นเบิดนี่เพราะท่านพิจจังหวัดคือกัน
ครับ
เออถือว่าก็ จังว่าเอาเอามาลง
อืมครับครับผม เนาะเป็นสูตรที่คุณพ่อทำมาใหม่ค่อนข้าง
ศูนย์กับห้า
ดีเลยดูเข้าใจง่ายด้วย
ค่ะ
คุณพ่อเอาให้เมนเอาให้แอดมินดูเนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะคุณพ่อทำไว้เป็นแบบลายลักษณ์อักษรแบบติ๊กเอาไว้ว่ามันถูกมันถูกอย่างเงี้ยนะแบบตอนคุณพ่อคำนวณเอาไว้แล้ว
บ่ว่าแล้วมันจังมันจังเบิ่งง่าย
ครับครับผมใช้เวลาคำนวณนานไหมพ่ออย่างเงี้ยตอนคำนวณย้อนหลังดูอะพ่อ
เพราะ ก็นั่งใส่อยู่เบิดมือพุ่นแหล้วนั่งมือเนาะ
อ๋อ
อืม
อยากอยากฮู้นะอยากฮู้ว่างวดนี้มันเขาบ่บ่เขา
ครับ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับครับ
เพราะว่าเฮ็ดย้อนหลังนำเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่น
ก็คือว่าเอาคักๆกันนะพ่อเนาะถึงจะเอามาปล่อยนะพ่อเนาะ
อืม
แม่น
อืม นะครับทำย้อนหลังดูด้วยแล้วก็ทำดูด้วยว่ามันเป็นตะเข้าไหมงวดนี้นะครับบางคนก็คำนวณจนปวดหัวก็มีอย่างนี้นะพ่อเนาะ
บ่ว่าแล้ว
คนที่เขาคำนวณเลขนะพ่อเนาะ
<laughs>
อืม ครับแล้วก็ต้องกดดันกับแรงกดดันด้วยนะบางคนเขาตามแนวทางเราเยอะๆเลขไม่ถูกมาก็มีความกดดันอย่างนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
ไม่ใช่แค่คุณพ่อกดดันนะแอดมินก็กดดันเหมือนกัน เนาะยังไงก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาแนวทางก่อนแนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ว่าแล้วเอา
เงินทองมันก็หายาก
เอาไปเปรียบเทียบกับความฝันเจ้าของนำแน่ติเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไปพิจารณา
กันเจ้าของแน่แล้วก็สำนักอื่นแน่ว่ามันตรงกันบ่
ครับผม
เออมันตรงกันเฮาก็ต้องเอา
ครับครับ
จัดไป
ครับผมแต่ที่คุณพ่อเนี่ยทำมางวดนี้นี่ ทำมาย้อนหลังมาเนี่ยมันเดินมาก็จริงแต่ว่างวดนี้เนี่ยมันไม่มีใครรู้ได้หรอกว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก
บ่ฮู้แล้ว
อืม
แต่มันเดินดีแต่มันเดินแต่มันเดินคือมันเดินมาน่ะเออสาธุตอนตัว
ครับผมให้มันเดินให้มันถูกเหมือนที่มันเคยเดินมาหลายๆงวดนะพ่อเนาะทั้งสามตัวทั้งสองตัวไปเลย
<laughs>
นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ก็ตามหากันเยอะนะพ่อสำหรับเลขคุณพ่อเนาะพ่อคุณพ่อนี่หายไปประมาณ สองถึงสาม งวดเนาะ
หายแล้ว
อืม
เลขมันบ่เข้า
ค่ะ
ครับครับผม
เลยว่าอยากพักเนาะ
ครับ ก็คือสูตรนี้นี่คุณพ่อเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ใช่ไหมพ่อ
เออกำลังนั่นน่ะไปค้นมาใหม่นั่นล่ะค้นตัวเก่านั่นล่ะ
ครับ
ค้นตัวเก่าแล้วมามามาปรับใส่กันกับกับสูตรอื่นนะ
ครับ
อันนี้จริงเนี่ยมันสิสูตรสิบ สิบอยู่อยู่อีกสูตรหนึ่งแม่นบ่
ครับ
ว่าเนี่ยเฮาเฮ็ดเบิ่งมันมันเดินดีเฮาก็เอาไว้มันก็ไปหาหน่วยหน่วยมันเดินดีมันก็เลยเอามาประกบกันนะ
ครับ
ประกบกันว่ามันสิเข้าบ่ก็เลยเฮ็ด
อืม
เป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดมา
ครับครับผม เนาะก็ถือว่าโอเคเลยแนวทางเลขค่อนข้างที่จะสวยเลยเลขคุณพ่องวดนี้คิดว่าอาจจะมาเข้าเหมือนเมื่อก่อนคุณพ่อก็เป็นอย่างนี้แหละเมื่อก่อนที่ว่าทำสูตรตัวใหม่ขึ้นมาแล้วมันก็เดินติดๆเลยงวดนั้นประมาณแปดงวดประมาณนั้นแหละเจ็ดถึงแปดงวดที่มันเดินติดๆมาเนาะ สำหรับสูตรของคุณพ่อ
ค่ะอืม
นะครับคิดว่างวดนี้ก็อาจจะกลับมาเดินเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
จังหวะที่ให้มันเดินให้มันเดินซ้ำมันเดินมาเนี่ยก็พอใจแล้วว่าซั่นดอก
อืม ครับครับพ่อ
เดินไปอีกนะ
ครับผมครึ่งปีนะพ่อเนาะเยอะอยู่นะ
อืม
เวลาสูตรคุณพ่อเดินเนี่ยเดินทีครึ่งปีครึ่งปีเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับผมขอให้
ขอบคุณครับพ่อครับ
ะ
เอฟ ซี เฮงๆปังๆทุกคนทุกคน
สาธ
ครับสาธุสาธุครับพ่อ
ุนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะ ก็สรุปทั้งสูตรบนสูตรล่างไว้แล้ว เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ